บทวิเคราะห์แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ GBPUSD สกุลเงิน GBPUSD เรามองว่าตลาดเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้น ดังนั้นเราจะให้ความสำคัญกับโซนแนวรับ swing low โซนแนวรับแรกนั้นจะอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสองเก้าหนึ่งสี่สอง โซนแนวรับที่ สอง นั้นจะอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสองแปดเจ็ดหกสี่ กลยุทธ์ในการเทรดนั้นเราจะวางคำสั่งในส่วนของ Buy Limit ที่ราคา หนึ่งจุดสองเก้าสามหนึ่งสอง เอส แอล อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสองเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ที พี อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสามศูนย์หกห้าห้า กลยุทธ์การเทรดวางคำสั่งในส่วนของ Buy Limit ชุดที่ สอง อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสองแปดเก้าแปดสาม เอส แอล อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสองแปดเจ็ดสี่ห้า ที พี อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสามศูนย์หกสี่สอง ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง buy ในคู่สกุลเงินของ GBPUSD